สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำเต้าเจี้ยวหลนค่ะ อา อาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อยๆก็มาแล้วนะคะ เรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่สำหรับจะทำเต้าเจี้ยวของเราในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ พี่การมีเมนูเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอร่อยๆจัดเลยค่ะเพื่อนๆอ่าอันดับแรกเลยค่ะ ก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ ล้างทำความสะอาดสามน้ำนะคะอ่า หนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็เอ่อกะทินะคะ ครึ่งกิโลนะคะอ่า กุ้งสับแล้วเรียบร้อยนะคะ สองร้อยกรัมค่ะอ่าต่อไปนะคะ เป็นเนื้อหมูบดละเอียด สามร้อยกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะอ่าน้ำตาลปี๊บก็ประมาณ สองร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราทยอยใส่นะคะ ลองชิมดู เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาเค็ม อ่า ต่อไปนะคะ ก็เป็นเอ่อ หอมแดงค่ะ อ่า หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราทยอยใส่นะคะ อ่า แล้วก็พริกเขียวแดงส้มของเรานะคะ จัดเลยค่ะ อ่า ประมาณสองถ้วยนะคะ พี่การใช้เยอะ อ่า เดี๋ยวเรา เอ่อ อุปกรณ์วัตถุดิบ ที่พี่การได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จัดการหลนเลยค่ะ อ่า เต้าเจี้ยว เอ่อ ซื้อมานี่เพื่อนๆต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ เพราะว่าบางร้านเขาจะเค็ม เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ เอาเต้าเจี้ยวใส่โถปั่นเลยค่ะ ไม่ต้องตำแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้หนึ่งกิโลคงตำก็คงจะใช้เวลาครึ่งวันนะคะ สำหรับอายุอย่างเรา
เดี๋ยวเอาเต้าเจี้ยวใส่โถ เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่การก็จะใช้กะทินะคะ ปั่นลงไปครึ่งนึงนะคะ เพื่อช่วยเครื่องปั่น เทกะเทกะทิลงไปนะคะ ให้ให้ ท่วม เต้าเจี้ยวนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่หอมแดงไปครึ่งนึงนะคะ อีกครึ่งนึงเดี๋ยวพี่การก็จะเอาไว้ใส่ในหม้อ เราก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ใช้เวลาปั่นไม่นานนะคะ พอเข้าแหลกได้ที่แล้วก็ ยกออกเลยค่ะ ปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็มาเทใส่หม้อ ยังเหลือติดโถปั่นแล้วก็เอาน้ำกะทิที่เหลือนะคะ ล้างโถปั่นไปในตัวเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เต้าเจี้ยวหลนเนี่ยกินเอ่อเราทานกับผักได้หลายชนิดนะคะ ถ้าเอ่อจะทานเป็นผักสดก็ได้นะคะ หรือผักต้มก็ได้ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวเราพอรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงตัวอื่น เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งสับของเราใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหมูสับค่ะ วันนี้พี่การหนักเครื่อง ใส่กันแบบไม่ยั้งเลยนะคะ มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมู พอเอ่อเขาข้นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่พริกเขียวแดงลงไป แต่นี้เดี๋ยวใส่หอมแดงลงไปก่อนนะคะ เพื่อความหอมความนัว เริ่มข้นแล้วนะคะเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่พริกเขียวแดงของเราลงไป จัดเลยค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวเลยนะคะเนี่ย แค่นี้ก็กินข้าวเป็นจานแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่การก็ได้จัดผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยได้เลย เดี๋ยวรอให้เขาสุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่น้ำส้มมะขามลงไปด้วยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราส้มมะขามเนี่ยเราลองใส่ดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองชิมดูเอารสที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ ถ้ารสชาติถูกใจเราก็พอก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะคะ บางบ้านก็ไม่ชอบเปรี้ยว ชอบแบบหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เต้าเจี้ยวต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะเค็ม เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลย พี่การได้จัด ผักไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าเจี้ยวหลนเครื่องแน่นๆของพี่การ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ